สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันคริสต์มาสฟินแลนด์ Hyvää joulua. Merry Christmas. วันนี้เราจะมาเปิดของขวัญกันนะคะ ของขวัญเปิดของใครดีนะ เปิดอันนี้ก่อน เปิดแล้ว เปิดได้ อันนี้ของแม่นะคะ แม่สามีค่ะ เป็นน้ำหู น่ารัก แล้วก็เป็นโบว์ที่ผูกผม ก็โอเค แล้วก็เปิดอันนี้นะคะ อันนี้ของพี่นิกกี้ เพื่อนค่ะ อันนี้ของคุณเพื่อนนะคะ นี่เราเปิด เปิด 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 เปิดนะคะ ง่ายมากเลยอันนี้ โอ้ เปิด เป็นหมวกนะคะ เป็นหมวก เป็นหมวกสีส้ม อันนี้ก็คือ ที่คาดผม สวยค่ะ ขอบคุณนะคะ อีกอันหนึ่งมีหลายกล่องเลย อันนี้กล่องนี้ของใครคะ อันนี้เปิดอันนี้นะคะ อันนี้ของเพื่อนเหมือนกันค่ะ ของใครให้เข้ามาเห็นเอง อันนี้ของพี่ผ่อง เปิด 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 อุ๊ย อะไรนะ อะไรนะ ไม่มีซัก เอาแทบ ซักเสร็จ กรรไกร เต้น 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 โอ้ย นี่ She give me plastic. Oh my God. โอ้โห โอ้โห โอ้ นี่มีการ์ดด้วยนะคะ สุขสันต์วันคริสต์มาสและปีใหม่ ขอให้มีความสมหวังตั้งใจไว้ทุกประการ สาธุ ขอบคุณค่ะ โอ้โห กล่องสุ่ม อันนี้เขาเรียกกล่องสุ่มไหมคะ กล่องสุ่ม โอ้โห อ้อเป็นแก้วน่ารัก แก้ว ลายมูมิ ใช่ไหม มูมิ ลายอุ้ยน่ารัก Kiitos <laughs> กล่องใหญ่มากคุณพี่ <laughs> เอากระดาษ กล่องใหญ่มากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ อันนี้นะคะอันนี้ของเพื่อนบ้านค่ะ เล็กๆ ของเพื่อนบ้านนะคะ เปิดค่ะ อะไรเนอะอยู่ในนี้ โอ้ย โอ้ย ผ้าปูที่นอนค่ะ ผ้าปูที่นอนค่ะ ขอบคุณนะคะ ลายดอกไม้สวยค่ะ อันนี้ก็เป็นของคุณแม่สามีนะคะ เปิดอีกค่ะ ได้มาสามชิ้น อุ้ย โอ้โห gift set สวยๆ กระเป๋าสวย น่ารัก อันนี้ก็เป็นของคุณแม่สามีอีกนะคะ อะไรเนี่ยข้างใน เปิดค่ะ อ๋อ ผ้าปูที่นอนค่ะ ผ้าปูที่นอนลายนี้นะคะ สวย อันนี้ก็เป็นของน้องสามีนะคะ เป็นช็อกโกแลต น้องสามีก็ให้มาด้วยค่ะ ช็อกโกแลตค่ะ อันนี้นะคะของใคร ของใคร อันนี้ของสามีให้ค่ะ สามีให้ อะไรเนาะ เปิดแล้วนะ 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 โอ้ยหม้อหุงข้าว โอ้ยลีซี่ เห็นไหมหม้อหุงข้าว หม้อหุงข้าว โอ้ยสามีให้หม้อหุงข้าวจริงหรือเปล่านะ ไม่ใช่หม้อหุงข้าว ไม่ใช่ โอ้โห โอ้โห What is ว้าวนาฬิกานี่หว่า นาฬิกา อุ้ยนาฬิกา แอปเปิลใช่ไหม ใช่ นะคะนาฬิกา นาฬิกา นาฬิกาสีแดง สวยสวย นาฬิกาแอปเปิล อินชอบ อ๋อ นาฬิกา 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 โอ้ย นาฬิกานะคะ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้แล้วของเพื่อนกลิ่มมานาฬิกานะคะ อุ้ย ไหนเนี่ย นาฬิกา และอันนี้อะไรนะ นาฬิกา อุ้ย อะไรเนี่ย What is this? ไม่มี เอ้า ใส่มาทำไม 5 ยูโร <laughs> อันเป็นของแถมจากนาฬิกา อยากเปิดนาฬิกา อยากเปิดนาฬิกาดีใจมาก นาฬิกา Apple ใช่ Apple ไหม Yes or no?
Joo, joo.
Yo Apple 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 แพง เปิดก่อน เปิด เปิด เปิดอ่ะเปิดยังไงอะ How to open? ฮะอุ๊ยเปิดไม่ได้ ค่อยเปิดนะ ว้าว อันนี้โอ้ยดีใจดีใจ ได้แอปเปิลด้วย นาฬิกาแอปเปิลอยากเปิดใส่อ่ะเปิดไม่ได้ เดี๋ยวค่อยเปิด ได้นาฬิกาโชว์ค่ะ <laughs> เปิดกล่องสุ่มหมดแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมีของร่วมกันแม่สามีซื้อให้ของร่วมกันคือที่นวด แล้วก็มีอีก แม่สามีซื้อให้ของนวดอีกหลายอย่างโอเค เหลือของสามีเขายังไม่ได้แกะ เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะแกะเองเขาไม่อยากเข้ากล้อง โอเค วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอของ Noknoi Finland กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ จะมีคลิปมาให้ดูอีก สวัสดีปีใหม่และMerry Christmas ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย